สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะเว็บหาเงินนะคะหรือแอปหาเงินนะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเว็บนะคะให้เรานะคะดูโฆษณานะคะ เพื่อที่จะได้เงินเนาะนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ เป็นการดูโฆษณานะคะ เพื่อที่เราจะได้เงินนะคะ ทุกคนเว็บตัวนี้นะคะสายฟรีนะคะยังสามารถถอนได้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็แค่เราดูโฆษณานะคะเราก็ได้เงินนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวเอ็มจะทิ้งนะคะลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครเข้ามานะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเว็บหาเงินตัวใหม่เนาะนะคะ ตัวนี้นะคะวิธีการสมัครนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคน ตัวด้านบนนะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่รหัสแนะนำนะคะ ทุกคนถ้าใครนะคะมีรหัสแนะนำของเพื่อนนะคะ ก็ใส่ของเพื่อนทุกคนได้นะคะ ตัวนี้เอ็มไม่ได้บังคับเนาะนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนนะคะใส่ของเอ็มแล้วบางคนนะคะ ก็เกิดดราม่าขึ้นมานะคะ ว่าใส่ของเอ็มอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ แต่ถ้าใครนะคะมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้นะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ใส่ของเอ็มก็ได้นะคะ ทุกคนเอ็มก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บตัวนี้เนาะนะคะ ถ้าใครนะคะคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเอ็มนะคะ ก็จะขึ้นนะคะ รหัสเชิญมาอัตโนมัตินะคะ ทุกคนค่ะถ้าใครนะคะคลิกแล้วก็ไม่ต้องใส่เนาะนะคะ ส่วนนะคะตอนนี้นะคะที่เขาบอกว่าให้เลือกสายงานนะคะ ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องไปคลิกก็ได้นะคะ ส่วนชื่อนะคะแนะนำนะคะ ให้เป็นชื่อที่เราจำง่ายหรือเข้าง่ายที่สุดนะคะ แนะนำนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะปนตัวเลขก็ได้หรือจะเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ทุกคนเอาที่ทุกคนถนัดหรือสะดวกนะคะ ส่วนนามสกุลนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่นามสกุลจริงของเรานะคะ ใส่ชื่อหลอกๆก็ได้นะคะ ทุกคน ส่วนอีเมลนะคะ ให้ใส่อีเมลจริงนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ส่งรหัสนะคะ OTP มาทางอีเมลเราเนาะนะคะ เพื่อที่ เรานะคะจะสามารถสมัครอย่างง่ายได้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ แต่ถ้าใครนะคะใส่อีเมลเรานะคะ ข้อความก็จะไม่ขึ้นเนาะนะคะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้เรานะคะใส่เบอร์จริงของเราไม่แนะนำไม่จำเป็นต้องใส่เลข0ข้างหน้านะคะ ทุกคนแต่แค่เบอร์เราเนาะตัดเลข0ออกนะคะ ทุกคนส่วนเบอร์ติดต่อตัวนี้เนาะนะคะ ส่วนนะคะประเทศไทยนะคะ เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ทุกคนให้เราข้ามตรงนี้ไปนะคะ ชื่อผู้ใช้นะคะ ก็ให้เราใส่นะคะ เหมือนตอนแรกที่เราใส่เลยเนาะนะคะ ตรงนี้เราแล้วก็นะคะรหัสผ่านนะคะ ให้เราตั้งเราเองนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะปนตัวเลขก็ได้เนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะตั้งเอาที่ทุกคนถนัดแล้วกันนะคะ ส่วนรหัสยืนยันรหัสผ่านนะคะ ก็ใส่เหมือนกันนะคะ กับรหัสผ่านเลยนะคะ ทุกคน ส่วนนะคะตัวนี้นะคะเขาจะบอกว่าให้เรานะคะใส่หมายเลขตามที่เห็นในภาพนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาใส่หมายเลขตัวสีส้มๆตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนพอทุกคนใส่เสร็จนะคะ ก็ให้มากดนะคะ ฉันได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ ทุกคน พอทุกคนนะคะ กดที่คำว่าสมัครสมาชิกแล้วนะคะ เขาก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนให้เราใส่ข้อมูลเรานะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบนะคะ วิธีนะคะเข้าสู่ระบบก็ให้ใส่ชื่อนะคะที่เราตั้งตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ให้มาใส่ตรงนี้เนาะรหัสผ่านก็เหมือนกันนะคะ ใส่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ส่วนเลขด้านล่างนะคะ ก็ให้เราใส่เหมือนกันนะคะ ตัวสีส้มด้านล่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเอ็มได้ทำการสมัครแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอเข้าสู่ระบบสักครู่นะคะ พอเรานะคะเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาจะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เนาะเขาก็จะให้เรานะคะอ่านสมาชิกทุกท่านนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะคะ เขาจะให้เราอ่านตรงนี้ก่อนเนาะนะคะ แล้วก็จะมีตารางนะคะ การได้เงินหรืออะไรต่างๆนะคะถ้าทุกคนไม่อ่านก็ข้ามไปได้นะคะ ทุกคนเขาก็จะให้อ่านรายละเอียดทั้งหมดเนาะนะคะมันจะขึ้นเป็นเลขศูนย์แบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ทุกคนเพราะว่าใครที่เข้ามาสมัครครั้งแรกนะคะ เขาจะ reset นะคะ โฆษณาก่อนเนาะนะคะ ก็คือตามเลขตัวนี้เลยนะคะ เขาจะ reset โฆษณาก่อนนะคะ ทุกคนพอเขา reset โฆษณาเสร็จนะคะ มันก็จะขึ้นจำนวนนะคะ ให้เราเข้าไปดูเนาะไปดูโฆษณานะคะ แต่ตอนนี้เอ็มยังเข้าไปเล่นให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเอ็มก็เพิ่งสมัครเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็แบบอาจจะรอนะคะ ให้เขา reset โฆษณาเสร็จนะคะ ทุกคนก็เลย คือเอ็มนะคะรีบสมัครเนาะก็เลยไม่ได้ รอให้มันเต็มโฆษณาก่อนที่จะมารีวิวทุกคนดูนะคะ ทุกคนวิธีการเล่นนะคะ ก็ไม่ยากให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้าไปตรงที่คำว่าดูโฆษณาทั้งหมดนะคะ พอเราดูโฆษณาจบแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นเงินมาให้เรานะคะ มันก็จะเป็นประมาณ10หรือ20 บาทนะคะ ทุกคนแต่ละโฆษณาก็จะได้เหมือนกันเนาะนะคะ เพราะว่าของเอ็มนะคะมัน reset อยู่มันก็เลยยังจะทำให้ไม่ดูไม่ได้นะคะ ทุกคนแต่ถ้ามา reset มานะคะเอ็มก็จะมาทำให้ดูมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นคลิปนะคะที่มารีวิวคร่าวๆเนาะสำหรับเว็บหาเงินนะคะ มันมาใหม่ก็เลยรีบมาแนะนำนะคะ ทุกคน ส่วนใครนะคะจะมีนะคะเติม VIP ก็มีนะคะ แต่ไม่แนะนำนะคะ ทุกการลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงเนาะไม่แนะนำให้เติม VIP นะคะ ทุกคนแนะนำนะคะ ให้เล่นเป็นสายฟรีนะคะ ทุกคนเว็บตัวนี้นะคะ ก็ถอนขั้นต่ำนะคะ คือ 100 บาทเนาะแนะนำให้ดูโฆษณาจนจบนะคะ ดูไปแต่ละวันนะคะ สายฟรีนะคะ ดูได้1ครั้งนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ ทุกคนแต่ถ้าใครนะคะไม่อยากเล่นก็ไม่บังคับกันนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันจะมีดราม่านะคะ ที่ใครแบบ จะมีดราม่าบางคอมเมนต์นะคะ ที่มาคอมเมนต์เนาะว่า เล่นแล้วยังไงอะไรประมาณนี้เนาะก็คือ อันนี้ก็ขอแยกแยะไปแล้วกันนะคะ ก็เป็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะคะเอ็มก็ไม่ขอตัดออกนะคะ ทุกคนก็คือไม่ได้บังคับนะคะ ให้ใครมาเล่นเนาะนะคะ เอ็มก็ทำตามคลิปนะคะสายฟรีนะคะ ทุกคนย้ำนะสายฟรีเนาะนะคะ ถ้าใครจะดูนะคะเป็น ความรู้ก็ดูไปได้นะคะ หรือถ้าใครจะเล่นก็เล่นได้แต่ไม่แนะนำให้ลงทุนเนาะนะคะ เดี๋ยวจะเกิดดราม่ามาอีกนะคะ ทุกคนเอ็มก็ไม่อยากบังคับทุกคนเนาะนะคะ อย่างรหัสเชิญนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ใส่ของเพื่อนทุกคนก็ได้นะคะ ถ้าทุกคนไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเอ็มไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บพวกนี้เนาะนะคะ ก็คือเราเป็นแค่แอดมินนะคะ มารีวิวในการหาเงินฟรีเท่านั้นนะคะ ทุกคน ถ้าใครนะคะข้องใจอะไรทุกคนก็สามารถทักหานะคะ หรือ แอดนะคะ ในข้อความหรือแอดมินในเว็บนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนนะคะมากด ตัว3ขีดด้านบนนะคะ เพื่อเข้าไปข้อมูลต่างๆเนาะนะคะ เขาก็จะมีซื้อแพ็กเกจนะคะ มีห้องโฆษณานะคะทำเงินประวัติคะแนน BV เนาะนะคะ แล้วก็ดูสายงานลิงก์แนะนำนะคะ ทุกคน ส่วนฝากเงินนี้นะคะ เขาก็จะให้ฝากนะคะสำหรับคนที่จะเติม VIP เนาะแต่ก็ไม่แนะนำนะคะ เนาะนะคะถอนเงินนะคะ ให้เราคลิกเข้ามาที่คำว่าถอนเงินนะคะ ทุกคน พอเรานะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าถอนเงินแล้วนะคะเขาก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนธนาคารนะคะสายฟรีตรงนี้เลยเนาะนะคะ เขาก็จะมีนะคะ limit การถอนนะคะ100ถึง500เนาะนะคะ ค่าธรรมเนียมนะคะ15นะ15 บาทนะคะค่าธรรมเนียม ระยะเวลาในการดำเนินนะคะ ก็ 24ถึง48 ชั่วโมงเนาะนะคะ ก็ให้เรารอนะคะ แต่แนะนำนะคะ ให้เล่นเป็นสายฟรีเนาะนะคะ เว็บพวกนี้นะคะ มันก็มาไวนะคะ ไปไวเหมือนกันนะคะ เราก็อย่าไปตั้งความหมายอะไรกับมันเนาะนะคะ ก็คือถ้ามันมาฟรีนะคะเราก็ต้องรีบไขว่คว้าเนาะนะคะ เงินฟรีนะคะ ก็ต้องรีบไขว่คว้าเราอย่าไปลงทุนมันเลยนะคะ แล้วก็อย่าไปซีเรียสกับมันเนาะนะคะ เอ็มก็จะมีคลิปนะคะ มาลงเว็บหาเงินนะคะ ตัวใหม่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะให้ทุกคนไม่พลาดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เอ็มนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆกด Subscribe ด้วยนะคะ ทุกคน เว็บนี้นะคะ อาจจะอธิบายคร่าวๆนะคะ อาจจะไม่เต็มรูปแบบเนาะเพราะว่า เอ็มเพิ่งสมัครนะคะ มันก็เลย reset ข้อความนะคะ เดี๋ยวถ้า มัน reset อะไรเสร็จแล้วนะคะ หรือโฆษณานะคะ มันเด้งมาแล้วนะคะ เอ็มก็จะมาทำนะคะ วิธีการดูโฆษณาให้ทุกคนดูเหมือนกันนะคะ ทุกคนให้ทุกคนนะคะ มาคลิกนะคะ ตรงสามขีดเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดอะไรต่างๆ อีกครั้งเนาะนะคะ ถ้าใครนะคะอยากเชิญเพื่อนนะคะ ก็เชิญได้เนาะนะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะมาคลิกดูสายงานแล้วก็ลิงก์แนะนำนะคะทุกคน พอทุกคนนะคะมา คลิกที่สายงานแล้วก็ลิงก์แนะนำนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะนะคะ ก็ถ้าใครนะคะจะเอาไปเชิญเพื่อนนะคะ เพื่อหารายได้เสริมอีกครั้งหนึ่งก็ให้ทุกคนนะคะ กดคัดลอกนะคะลิงก์เนาะแล้วก็ส่งไปในเฟซนะคะใน IG หรือในไลน์ก็ได้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนนะคะ ส่งไปนะคะ ถ้าใครอยากมีรายได้เสริมอย่างรวดเร็วเนาะหรือเชิญเพื่อนนะคะ ทุกคน ถ้าใครเพื่อนเยอะนะคะ ก็จะได้เปรียบนะคะในส่วนนี้เนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาคลิกตรงที่3จุดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ตรงที่ซื้อแพ็กเกจนี้นะคะ เขาก็จะให้เรานะคะ ซื้อแพ็กเกจเหมือนกันเนาะนะคะ ก็มีหลายทางเลือกนะคะ ให้เราหาเงินเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไป ดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ทุกคน ถ้าใครสงสัยอะไรนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์นะคะ ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะเดี๋ยวเอ็มจะไปตอบให้หมดทุกคนเนาะนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกราฟิกเนาะในการดูจำนวนหรือรายได้ของเรานะคะ เวลามีวิดีโอมาให้ดูนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะเขาก็จะ เขียนคำว่านะคะ โฆษณาจะ reset อีกครั้งนะคะ ก็คือเขาจะ reset เรื่อยๆเนาะนะคะ ใส่ฟรีนะคะ เราก็ต้องรอนะคะ ทุกคน ถ้ามันไม่ได้อะไรยังไงก็ทุกคนนะคะ ไปทักหาแอดมินเขาเหมือนกันนะคะ ทุกคน เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ คออาจจะแห้งนะคะ ทุกคนใช้เสียงเยอะนิดนึงนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ มองข้ามเรื่องเสียงไปเนาะให้เรามาโฟกัสเรื่องงานนะคะ ทุกคนต้องขออภัยที่เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เนาะเวลาทำคลิป ถ้าเสียงเราไม่ค่อยมีเราก็ไม่อยากจะมาทำเท่าไหร่นะคะ ก็รอให้เสียงหายดีนะคะ ทุกคนแต่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ เว็บหาเงินเนาะเอ็มก็เลยรีบมารีวิวนะคะ ทุกคน ที่หายไปหลายวันนะคะ ก็ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เสียงไม่ค่อยมีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำงานประจำด้วยเนาะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ทุกคนเผื่อมีใครถามมาว่าเอมมี่ชาแนลนะคะหายไปไหนนะคะ ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทุกคนแค่คอแห้งเนาะไม่ค่อยสบายนะคะ ก็พยายามนะคะจะมาลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะทุกคนจะไม่ได้พลาดนะคะ เว็บหาเงินเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครสงสัยอะไรนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ทุกคนถ้าวิดีโอตัวนี้นะคะมันเล่นได้นะคะ เอ็มก็จะมาลงรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะคะ ย้ำนะคะ อย่าเติม VIP นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นเงินฟรีของเว็บเท่านั้นนะคะ ทุกคน เพื่อที่เราจะไม่ได้แบบต้องไปรอว่ามันจะได้เงินจริงไหมหรืออะไรนะคะ ทุกคนอย่างน้อยนะคะ เล่นฟรีก็ดีกว่าเราไปเสียเงินนะคะ ทุกคนเราก็ไขว่คว้านะคะสายฟรีจะดีที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ คลิปนี้นะคะอาจจะไม่เต็มรูปแบบนะคะ อาจจะ ไม่ค่อยชัดหรือยังไงก็ ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนเอ็มก็พยายามนะคะ จะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะเดี๋ยวเอ็มจะเอานะคะ เว็บหาเงินนะคะ มาลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะไม่พลาดการลงคลิปเนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ ช่องเอมมี่ชาแนลช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปเนาะก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก็ส่งไปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเอ็มจะทิ้งนะคะลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ทุกคนถ้ามันเล่นได้เลยไงเอ็มจะมาลงอีกคลิปนึงนะคะ ในการดูวิดีโอหรือดูโฆษณานะคะ ทุกคนเนาะก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะล้างมือนะคะด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะใส่แมสป้องกันโรคระบาดโควิดการติดต่อนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ เดี๋ยวจะมาลงคลิปหาเงินหรือเว็บหาเงินสายฟรีเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเน้นนะคะ อย่าเติมนะคะ ทุกคนถ้าการลงทุนน่ามีความเสี่ยงเสมอนะคะ ทุกคนก็ ดูให้จบแล้วก็เป็นความรู้ในการหาเงินฟรีเนาะนะคะ ก็จะมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะ